รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดระยอง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 เศรษฐกิจจังหวัดในเดือนพฤศจิกายน 2567 บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดระยอง มีสัญญาณขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน พิจารณาจากด้านอุปทานหรือการผลิต ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 40.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณผลผลิตยางพารา และสับปะรดขยายตัว ด้านปศุสัตว์ สุกรขยายตัว ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 2.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมขยายตัว ภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 1.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามรายได้จากการท่องเที่ยว จำนวนนักท่องเที่ยว อัตราการเข้าพักโรงแรม และรายได้จากการขนส่งขยายตัว ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่าย หดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ -11.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ ปริมาณรถยนต์ และปริมาณรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว ขณะที่การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 1.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุน และปริมาณพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมขยายตัว การใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ 125.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน โดยเป็นผลจากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนภาครัฐ มีจำนวน 1,452.4 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 482.5 ขณะที่รายจ่ายประจำภาครัฐ มีจำนวน 460.7 ล้านบาท หดตัวร้อยละ -4.1 ด้านการค้าระหว่างประเทศ หดตัวร้อยละ -9.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากมูลค่าการนำเข้า และมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรหดตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดระยอง ขยายตัวร้อยละ 67.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากปริมาณผลผลิต และราคาผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ด้านการเงิน พบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีการขยายตัวของปริมาณเงินฝาก และปริมาณสินเชื่อ โดยปริมาณเงินฝากรวม ขยายตัวร้อยละ 3.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ส่วนปริมาณสินเชื่อรวม ขยายตัวร้อยละ 1.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดระยอง ในเดือนพฤศจิกายน 2567 อยู่ที่ร้อยละ 0.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่ม และดัชนีหมวดอื่น ๆ เพิ่มสูงขึ้น ด้านการจ้างงาน ในเดือนพฤศจิกายน 2567 หดตัวร้อยละ -1.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน